สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาพบกับชุดสุดยอดคุณภาพเสียงในรถ New Ford Everest ครับ กับลำโพงแยกชิ้น Focal ในรุ่น พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ เอ็กซ์ ครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสจากฝรั่งเศสแท้ครับ นี่ครับ เสียงกลางเป็นรุ่นหน้าไม้อย่างดีครับ มาพร้อม crossover แยกเสียงและ tweeter ขนาดใหญ่ ยี่สิบห้า มิลครับ คู่หน้าครับ และคู่หลังครับ Focal ในรุ่น พี เอส หนึ่งหกห้า วี หนึ่ง ครับ ลำโพงเป็น phase plug แท้อย่างดีครับ แยกชิ้นตรงรุ่นคู่หลังครับ มาพร้อมกับ Power-Amp Mercury รุ่น Gold ครับ เอ็ม สี่สองศูนย์ ครับ แอมซิงทองครับ และแอม class D ครับ ขับ sub ในรุ่น เอ็ม แปดร้อย ครับ Power Amp ทรงพลังครับ มาพร้อมกับไฮไลท์ของเราครับ Processor Audison Bit-One ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ และ sub แปดนิ้วของ Focal ครับ ในรุ่น พี ยี่สิบ เอฟ ครับ เราจะติดตั้งเข้าช่องเดิมบริเวณนี้ครับ จะเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับ และคันนี้ก็ได้ใส่เป็นระบบ Interface Android ด้วยครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ ติดตั้งเข้าไปที่จอเดิมของรถครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่ประตูบานหน้าครับลำโพง Focal ในรุ่น พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ เอ็กซ์ ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมงาน damp ที่ประตูครับ นี่ครับ damp Mercury Gold ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ที่ประตูบานหลังครับ Focal พี เอส หนึ่งหกห้า วี หนึ่ง ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ และตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งติด sub ของ Focal ครับ ในรุ่น พี ยี่สิบ เอฟ ครับ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ และนี่ครับ sub เก่าของเขาครับ เป็นโครงสร้างเหล็กปั๊มธรรมดาครับเนี่ยครับ และบริเวณตู้ sub นะครับ เราก็ใส่เป็น damp ของ Mercury รุ่น Gold ครับนี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดวาง Power Amp ของ Mercury ครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะครับ การเก็บงานสายเนียบนิ่งเลยครับนี่ครับ ใส่กระดูกงูหุ้มสายด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ New Ford Everest ครับ กับ ชุดสุดยอดคุณภาพเสียงครับ
Living in a great big city.
โอ้โห มิติเสียงใสกังวานเลยครับ ลำโพง Focal ในรุ่น พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ เอ็กซ์ ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ มิติเสียงใสเป็นประกายเลยครับ ลำโพง Focal จากฝรั่งเศสแท้ครับ
Somewhere, somebody
โอ้โห เสียงดีจริงๆครับ
somewhere,
มาพร้อม Processor Audison Bit-One ครับ ตัวปรับแต่งเสียงครับ ใช้คอมในการจูนครับ มี อี คิว ในตัวถึง สามสิบเอ็ด band ครับ
I'm just
นักร้องลอยเด่นตรงกลางเลยครับ นี่ครับ เห็นภาพนักร้องเลยครับ โอ้ เสียงดีจริงๆครับจุดนี้ครับ งานเรียบร้อยลงตัวครับ ชัดเจนครับ
Somewhere, somebody waiting for me. Somewhere, somebody.
และคันนี้นะครับ ก็มาในส่วนของระบบ Interface Android ด้วยครับ เราจะทำการกดปุ่มที่พวงมาลัยแช่ไว้ครับ ระบบก็จะตัดไปที่หน้า Interface ทันทีครับ นี่ครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ขึ้นมาโชว์บนหน้าจอครับ สามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้เลยครับ นี่ครับ ฟังได้ทั้งเพลงไทยเพลงสากลนะครับ ระหว่างที่ท่านฟังเพลงออนไลน์ยังไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ ไปยังแผนที่นำทางครับ แผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังสามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้ครับ ไปยัง YouTube ครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้เลือกชมมากมายครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ภาพสวยสีคมชัดครับ โอ้โห มันไปเลยครับคันนี้ครับ เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ นี่ครับ ระบบ interface Android ใน Ford Everest ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมีความสุขทุกการเดินทาง Mirage Audio แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ